A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกๆท่านแล้วก็ทักทายเด็กๆที่น่ารักของคุณครูออสทุกคนเลยต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะครูออสคนสวยและก็ผู้ช่วยคนเก่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่หนอนแก้วของเรานั่นเองค่ะเราเจอกันในหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่า สร้างฝันนักคิดนะคะสาระการเรียนรู้ของวันนี้ครูออสและพี่หนอนแก้วเตรียมในเรื่องราวของ การวัดเปรียบเทียบสิ่งของจำนวนสองสิ่งให้มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นถ้าเด็กๆพร้อมแล้วตามพี่หนอนแก้วไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ
ตามพี่หนอนแก้วกันมาเลยจ้า
ซื้อส้มก็ต้องชั่งเป็นกิโล ซื้อแตงโมก็ต้องใช้ตาชั่ง ซื้อน้ำต้องตวงขวดใหญ่หนักจัง เลยต้องสั่งตวงขวดเล็กให้ที ซื้อเชือกก็ต้องวัดให้ยาวยาวซื้อรองเท้าก็ต้องวัดให้ดี ซื้อของต้องชั่งตวงให้ถ้วนที วัดให้พอดีกับความต้องการ ซื้อส้มก็ต้องชั่งเป็นกิโล ซื้อแตงโมก็ต้องใช้ตาชั่ง ซื้อน้ำต้องตวงขวดใหญ่หนักจัง เลยต้องสั่งตวงขวดเล็กให้ที ซื้อเชือกก็ต้องวัดให้ยาวยาวซื้อรองเท้าก็ต้องวัดให้ดี ซื้อของต้องชั่งตวงให้ถ้วนที วัดให้พอดีกับความต้องการ
ค่ะเด็กๆวันนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องการวัดเปรียบเทียบสิ่งของสองสิ่ง เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง สั้นยาว ใหญ่เล็ก สูงเตี้ย หนักเบา และมากกว่าน้อยกว่านั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าสิ่งของที่มีลักษณะสั้นยาวใหญ่เล็กสูงเตี้ยหนักเบา และมากกว่าน้อยกว่ามีอะไรบ้างเริ่มต้นที่สั้นยาวค่ะ ดินสอสองแท่งนี้แท่งไหนสั้นกว่ากันคะเด็กๆ แท่งที่หนึ่งใช่ไหมคะ แล้วแท่งไหนยาวกว่าคะเด็กๆ แท่งที่สอง ต่อมาเรามาดูเรื่องที่สองกันเลยค่ะ ใหญ่เล็ก บ้านสองหลังนี้หลังไหนใหญ่กว่ากันคะเด็กๆ หลังที่หนึ่ง แล้วหลังไหนเล็กคะเด็กๆ หลังที่สอง เรื่องที่สามสูงเตี้ย เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงคนไหนสูงคะ เด็กผู้ชายเก่งมากค่ะเด็กๆ แล้วเด็กคนไหนเตี้ยคะ เด็กผู้หญิง เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กผู้ชายตัวสูง เด็กผู้หญิงตัวเตี้ย ต่อมาเรื่องที่สี่หนักเบาองุ่นหนักสามโล และลำไยหนักห้าโล อะไรหนักกว่ากันคะเด็กๆ ลำไยหนักห้าโลนั่นเองเก่งมากค่ะ แล้วอะไรเบากว่ากันคะเด็กๆ ลำไยหนักสามโลนั่นเองเบากว่าลำไยห้าโลค่ะ ต่อมาเรื่องสุดท้ายมากกว่าน้อยกว่าส้มสองตะกร้านี้ อันไหนมีจำนวนส้มมากกว่าคะ ตะกร้าที่หนึ่งนั่นเองค่ะ แล้วตะกร้าไหนมีจำนวนส้มน้อยกว่าคะ ตะกร้าที่สองนั่นเองเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นความแตกต่างระหว่างจำนวนส้มของตะกร้าที่หนึ่งกับตะกร้าที่สองไหมคะ และนี่ก็เป็นเรื่องของการวัดการเปรียบเทียบสิ่งของสองสิ่งค่ะเด็กๆ
พอจะจำกันได้ไหมคะ การเปรียบเทียบสิ่งของจำนวนสองสิ่งนั่นก็คือ หนักกว่า เบากว่า สูงกว่า ต่ำกว่า อ้วนกว่า ผอมกว่า เล็กกว่า ใหญ่กว่านั่นเองนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะเราจะไปดูในเรื่องราวของรูปทรงเรขาคณิตกันค่ะ จะเป็นอย่างไรเด็กๆก็ต้องรอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูออสและก็พี่หนอนแก้วจะต้องลาเด็กๆไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเรากลับมาพบมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ พี่หนอนแก้วคะเราลาเด็กๆกันได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
Green and yellow basket, I wrote a letter to.